รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าคุณยังมีความฝัน ถ้าคุณยังเชื่อมั่นในความเป็นไทย และภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเอง
ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อข้าวไหวพระไหวเจ้าเป็นมงคลชัย
การที่น้ำตาลแหล่และก็ทำขวัญนาคไปด้วย มันทำให้น้ำตาลเนี่ยใกล้ชิดกับศาสนา มันทำให้เราสามารถนำคำสอนต่างๆ ที่เราร้องสอนนาคเนี่ยไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปได้ค่ะ
ถ้าคุณยังเจ๋งเราจะไปหาคุณ วันนี้ครับเรามาที่หมู่บ้านยางนอนอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพราะว่ายังเจ๋งของเราในวันนี้ครับเป็นสาวน้อยมากความสามารถในด้านการแหล่ทำขวัญนาคครับ
ยามเมื่อแม่ แกแพ้ท้องอยากกินดินนาซอพองและส้ม มะขาม
สาวน้อยวัย 19 ปีคนนี้ เธอมีพลังเสียงที่โตกว่าอายุเธอ เรียกได้ว่ามองหน้าต้องเรียกว่าน้อง ถ้าฟังเสียงร้องขอยกให้เป็นพี่น้ำตาล สาวสุพรรณเจ้าของฉายาหมอทำขวัญนาคหน้าหวาน เป็นที่รู้จักกันดีในวงการหมอทำขวัญนาค เรียกว่าถ้าใครต้องการเธอไปทำขวัญนาคต้องจองคิวข้ามปีกันเลยทีเดียว
เคยรับงานเยอะที่สุดวันหนึ่งนี่กี่งาน
ประมาณ3งานค่ะ
ตัวแค่นี้ไหวเหรอ
ไหวค่ะ
ไม่เหนื่อยนะฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
นี่แหละครับยังเจ๋งของเราในวันนี้
ยังเจ๋ง
นี่ครับนี่ครับได้ยินเสียงไหมฮะตอนนี้ครับเราเข้ามาในบริเวณบ้านของน้องน้ำตาลแล้วนะครับแล้วดูเหมือนน้องๆเขากำลังฝึกซ้อมการแหล่ทำขวัญนาคซะด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยดีกว่า
พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัย
โอ้โหสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เพราะมากเลยนี่กำลังเรียนแหล่ทำขวัญนาคกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นิดนึงเมื่อกี้เพลงอะไรอ่ะที่น้อง
เมื่อกี้คือแหล่เชิญเทพค่ะ
ซ้อมไปครับ
เป็นบทของอีแซว
แหล่เชิญเทพ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นหนึ่งในเพลงที่ต้องใช้ในการแหล่ทำขวัญนาคเพื่อนๆนี่คือมาจากที่ไหนกันนะ
ทำขวัญนาค มาแต่บ้านนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านกันค่ะ เป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อเยอะ
จากความคิดที่ว่าตัวเธอเองได้รับความเมตตาจากครูเพลงที่ช่วยให้คำแนะนำในการฝึกฝนการแหล่จนนำมาเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้เธอจึงอยากเผยแพร่วัฒนธรรมเพลงแหล่ให้เด็กๆคนอื่นบ้างเพื่อไม่ให้วัฒนธรรมด้านนี้หายไป
ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำตาลเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว คือเวลาน้ำตาลร้องเพลงก็แบบจะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ น้ำตาลก็จะประกวดตามงานวัดบ้างอะไรบ้างที่เขาให้ประกวดค่ะ
น้ำตาลร้องเพลงเพอก็เลยแบบอยากลองฝึกดู เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมไทย
อยากเก่งเหมือนน้ำตาลค่ะ เพราะว่าหนูก็อยากร้องเพลงแหล่เป็นค่ะ เพื่อจะได้สืบทอดวัฒนธรรมของบ้านเรา
น้ำตาลครับอย่างนี้น้ำตาลได้มีโอกาสมาสอนน้องๆหรือว่าเด็กๆในหมู่บ้านเรื่องการแหล่บ่อยไหม
ไม่ค่อยได้สอนมากค่ะ เพราะว่าปกติแล้วน้ำตาลเนี่ยเรียนที่กรุงเทพ ปกติเราก็จะกลับมาช่วงปิดเทอมประมาณนี้เราก็จะแบบอาสาสอนให้
อย่างคนที่สนใจจะมาเริ่มต้นแหล่อย่างเงี้ยเขามีเรื่องของน้ำเสียงหรือว่าคุณสมบัติยังไงหรือเปล่าในการที่จะมาฝึก
แค่มีใจรักในการร้องทำขวัญนาคก็พอครับ มันเป็นอะไรที่ลูกหลานเราอะทำได้น้อย ซึ่งเราก็ลองแบบจับเขาดูลองมาลองร้องดูว่าแบบร้องได้ไหมคุณสมบัติไม่ต้องมากค่ะ แต่ว่ามีแค่ใจอย่างเดียวมาได้
อย่างพี่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาสิ่งง่ายๆเลยถ้าเราจะฝึกการแหล่เนี่ยเราต้องฝึกจากตรงไหนครับ
ถ้าจะเริ่มแหล่เลยตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือเราต้องไป
ครับ
ร้องกิ้งก่ากิ้งกือให้ได้ก่อน
เดี๋ยวกิ้งก่ากิ้งกือ
กิ้งก่ากิ้งกือเรียกกันภาษาชาวบ้านค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันที่เราจริงๆคือเอ้ยครึ่งเอ้ยนะครึ่ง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 ครึ่ง
เอากิ้งก่ากิ้งกือจริงๆไม่ใช่เป็นกลอนที่เกี่ยวกับกิ้งก่ากิ้งกือไม่ได้รำลึกถึงน้องกิ้งก่าใดๆ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
เสียงที่ออกมานี่จะคล้ายๆกับคำว่ากิ้งก่ากิ้งกือ
ใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของในการแหล่
เดี๋ยวขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์คุณครูน้ำตาลด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์คุณครูน้ำตาลด้วยแล้วกันครับจุดเริ่มต้นสำหรับนักเรียนใหม่อย่างผมคือต้องฝึกการร้องให้เสียงถูกช่องก่อนครับ
อย่างแรกเลยในตัวกอไก่เนี่ยมันจะง่ายกว่าทุกอย่างที่เคยฝึกมาเท่าที่น้ำตารู้มานะคะเอ้ยกึ้งก็คือต้องใช้ออ่างตามมาเอ้ยกึ้ง พี่ขุยลอง
กึ้งเนี่ยเหรอโอ้โหสูงไปเดี๋ยวพี่ต้องลงมาต่ำประมาณไหนเอ้ยกึ้ง
ใช่ค่ะ ส่งไป ถูกต้องค่ะประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยเหรอ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยกึ้ง
ประมาณนี้ค่ะแบบที่พี่ขุยร้องถูกแล้วค่ะเมื่อกี้
โอเคครับ
เอ๋ยกึ่ง
เอ๋ยกึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆ
ทุกคนพร้อมกันจ้ะมา
เอ๋ยกึ่ง
เอ๋ยกึ่งเอ๋ยนะกึ่ง
นะกึ่งเอิง
นะกึ่ง
พี่ขุยร้องดีมาก
เย้
ชีวิตในวันธรรมดา น้ำตาลก็ใช้ชีวิตเหมือนเด็กๆทั่วไป คือไปโรงเรียนใช้ชีวิตกับคนในครอบครัว มีเวลาว่างก็สอนเพื่อนๆที่สนใจร้องเพลงหรือแหล่ทำขวัญ อายุ 8 ขวบ น้ำตาลเริ่มประกวดร้องเพลงในสายของเพลงลูกทุ่ง คุณพ่อคุณแม่เมื่อรู้ว่าน้องชอบทางนี้ ก็ผลักดันลูกให้เข้าสู่เส้นทางนี้แบบเต็มที่ ทุกครั้งที่ไปประกวด พ่อแม่จะไปด้วย และทุกครั้งที่กรรมการติชมมา พ่อแม่ก็จะเก็บกลับมาเป็นการบ้าน เพื่อพัฒนาทักษะของน้ำตาลให้ดีขึ้น
ตอนเด็กๆเนี่ยครับน้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเด็ก ร่าเริงค่ะกล้าแสดงออก
ครับ
เวลาเห็นกระจกอะไรตรงไหนเนี่ยเขาจะยืนแล้วเขาก็เต้น
พาไปงานแต่งที่กำแพงเพชร
ครับผม
อายุตอนนั้นก็ประมาณ7-8 ขวบเขาก็มีร้องเพลงบนเวทีอ้อนผมจะขึ้นอย่างเดียวเลย
ตอนนั้นยังไม่กล้าให้ขึ้นเวที
อยากจะร้องเพลง
เขาร้องได้จริงๆไหมเขาบอกเขาชอบ
แล้ววันนั้นได้ขึ้นไหมครับ
ก็ไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเราก็รู้แล้วแหละว่าลูกเรา
ชอบพอครูให้เป็นนักร้องของโรงเรียนก็คุณครูก็เริ่มส่งประกวด
ตอนเด็กๆนี่น้องน้ำตาลเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าชอบตั้งแต่4 ขวบแล้วค่ะแต่ว่าถ้าเริ่มร้องเพลงประมาณ 7-8 ขวบ
ว่าคือส่วนหนึ่งคือเราสังเกตลูกเราแล้วเราก็เห็นว่าน้องชอบร้องเพลงและชอบไม่พอแล้วก็ทำได้ดีด้วย ก็เลยพ่อแม่ก็เลยเลือกที่จะผลักดันให้น้องเข้าสู่การประกวด
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆในช่วงเวลาที่เราผ่านการประกวดเยอะๆตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็มันคิดว่าเป็นสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยทำได้อย่างมีความสุขเลยไม่คิดว่าแบบเอ้ยเรามาซ้อมเรามาอะไรเงี้ยมันเป็นการกดดันเป็นการบังคับ
ผ่านเวทีมาเยอะแค่ไหนครับ
ก็ เป็นร้อยถึงร้อยอยู่ค่ะ
ร้อยเวทีเลย
ใช่เป็น100-200 เวที
เพราะว่าในที่100-200 เวทีเนี่ยเกือบประมาณ5-6 5-6-7 ปีนะคะ
เงินรางวัลที่ได้ก็สามารถมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้
ใช่ค่ะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหมดเลย
ได้เยอะเลย
ส่วนใหญ่ก็จะติดรางวัลนะคะ
ใช่
ครับ
น้องก็จะอยู่1 ใน 5เนี่ย
แปลว่าทุกงานก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปกับน้องด้วย
ไปด้วยค่ะ
เส้นทางการประกวดของน้ำตาลยังสามารถสร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัว เพราะเงินรางวัลที่ได้จากการประกวดจะเป็นเงินที่นำมาใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่จนถึงวันที่น้ำตาลรู้สึกอิ่มตัวกับการประกวดนั่นคือจุดเริ่มต้นให้เธอรู้จักกับการแหล่ทำขวัญนาค
เหมือนหนูไปประกวด ที่หนึ่งก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
และทีเนี้ยเหมือนเราอะไปร้องเพลงลูกทุ่งแล้วมีคนนึงอะที่ร้องเพลงแหล่เก่งมาก ใช่ร้องเพลงแหล่เก่งมากก็เลยเฮ้ยมันน่าสนใจมันมีแบบเอื้อนมีอะไรอย่างนี้ด้วยในเพลงลูกทุ่งอะเราก็แบบเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอเราก็เลยเริ่มฝึกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็อ๋อเราก็ร้องได้เราเสียงเราก็ไปทางนี้เหมือนกันก็เลยยึดมาทางนี้เลยค่ะ
อ่า ผมก็เลยไป search ดูเกี่ยวกับพวกเพลงแหล่เนี่ยผมไปเห็นพอดีว่ารับสอนแหล่
ก็เลยไปขอเขา
ก็เลยโทรไปหาเขา ขอว่าเอาลูกไปเรียนด้วยได้ไหมเขาบอกยินดีเข้ามาเลยครูคนนั้นน่ะเขาให้ลงพิธีเลยถึงเป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไร
ครับ ไปเจอสนามจริงเลย
เจอสนามจริงเลย
ใช่
เขาก็เลยได้ไปสัมผัส
ครับ
มันก็เลยซึมซับไปเรื่อยๆ
จุดเริ่มต้นจริงๆมันก็คือการที่เราไปเดินสายประกวดเพื่อที่จะหาโอกาสต่างๆให้กับชีวิตของเราด้วย
ใช่
แล้วก็โอกาสหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ไปเจอคนที่เขาร้องเพลงแหล่งานแรกเป็นยังไงบรรยากาศตอนนั้น
โอ้งานแรกร้อง
สั่นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
เออ
ครั้งแรกเลยเราร้องผิด
ล <laughs> อง
เราร้อง
ผิดคือร้องเนื้อผิดหรือว่าอะไร
เนื้อผิด
ร้องเพลงผิด
ร้องผิดเพลง
ไปใช่ร้องผิดเพลงค่ะคือต้องร้องเพลงกล่อมอีกเพลงนึงแต่ว่ามันชื่อเหมือนกัน
แล้วผ่านวันนั้นมาได้ยังไงครับ
ก็ ผ่านวันนั้นมาได้ยังไงก็ได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ฝึกซ้อมบ่อยๆให้มันเจนเวทีให้มันชินกับสถานที่จริง
อยากกินน้ำมะขวิดอยากกินน้ำตะขบอยากจะกินยำกบและอยากจะกินแกงไก่ว่าอยากกินหอยจุ๊บและอยากกินซุปหน่อไม้
คราวนี้เรามาคุยเรื่องของการแหล่ทำขวัญนาคกันหน่อยดีกว่าสำหรับน้องน้ำตาลนี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไกลตัวไหมครับ
จริงๆถ้าไม่เคยทำเลยก็ไกลตัวมากค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักว่าทำขวัญนาคเนี่ยคืออะไร
คือเป็นการแหล่เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเล่าเรื่องอะไรมีจุดมุ่งหมายยังไง
เล่าเรื่องเพื่อที่จะให้พ่อนาคได้รู้ว่าพระคุณพ่อพระคุณแม่เนี่ยมีมากขนาดไหนกว่าพ่อนาคจะโตมาได้กว่าเราจะโตมาได้ขนาดนี้คือพ่อกับแม่ลำบากแล้วก็เหนื่อยมากขนาดไหนค่ะ
กว่าจะได้บวชลูกเนี่ยพ่อแม่เหนื่อยมายังไงเราก็ต้องสื่อความหมายตรงนั้นให้พ่อนาคเข้าใจเราทำยังไงก็ได้ให้พ่อนาคเข้าใจ การที่จะทำให้พ่อนาคเข้าใจคือเราต้องเข้าใจและเราต้องอิน เราก็ต้องสื่อความหมายด้วยความรู้สึกจริงๆ
อย่างนี้ผมถามนิดนึงบทเพลงแหล่ฮะบทเพลงที่มีอยู่แล้วนี่มีเยอะไหมที่เราจะต้องจำให้ได้
เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเป็นร้อยๆเป็นพันๆเลยค่ะที่นับไม่ได้
บางทีบทแพ้ท้องเนี่ย8 นาทีนะครับร้อง
8 นาทีเหรอฮะ
10 นาทีก็มี
บทแพ้ท้องก็คือบทที่เล่าความรู้สึกของคุณแม่ตอนที่แพ้ท้องอยู่
ใช่ครับ
อยากกินโน่นอยากกินนี่เราก็เล่าเป็นกลอนแหล่ออกมา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมอาจจะนึกไม่ออกบทแพ้ท้องเป็นยังไงขอให้น้องน้ำตาลโชว์หน่อยได้ไหมฮะว่าบทแพ้ท้องเนี่ยมันประมาณไหน
หัวยามเมื่อแม่ แก่แพ้ท้องก็อยากกินดินนาโซพองและส้ม มะขามมาเฟืองลูกใหญ่เนมาไฟลูกงามลูกอินนตพารามเนมาปรางหัวปรีว่าอยากจะกินสับปะรด นะและแตงโมไม่อยากกินว่าส้มโอ นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนว่าเมืองนนท์นะบุรีว่าอยากจะกินนะลิ้นจีเนที่เมืองระนองอยากกินรางสาดเมืองอุตรดิตถ์เนอที่หวานสนิทนะเรียกว่าลองกองเนอยากกินนั้นน้ำมะพร้าวที่เนื้อข้าวพองว่าอยากจะกินฝรั่งดองพร้อมลูกมะดัน ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
ถึงไม่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตความเป็นแม่ แต่น้ำตาลก็สามารถใช้เสียงของตัวเอง สร้างความรู้สึกให้คนฟังอินไปกับเนื้อหาที่จะสื่อได้ อย่างการเข้าบทเศร้าบทโศก อย่างแหล่เจ็บท้อง ก็ต้องสามารถใช้ลูกคอในการเอื้อน สร้างความรู้สึกเจ็บปวด และเรียกน้ำตาคนฟังได้
อย่างนี้น้องมีเพลงไหนที่รู้สึกว่าเป็นบทที่ยากที่สุดของการแหล่ที่เป็นตัวแทนคุณแม่แบบนี้มีไหมฮะ
ยากที่สุดนะคะน่าจะเป็นเจ็บท้องค่ะ
เจ็บท้องความยากมันอยู่ตรงไหน
เจ็บ ความยากมันอยู่ที่เราต้องเล่นเสียงแล้วเราต้องแบบ สะอื้นเหมือนร้องไห้ไปด้วย
ขอลองฟังหน่อย
ได้ค่ะ
ครับ
พอได้9 เดื อน โอ้ นี่แม่ แกปวดหน้าพี่ แทบขาด ใจ โอ้ ยประมาณนี้ค่ะ เสียงหายไปแล้ว
ในเรื่องของการแหล่ทำขวัญนาคเนี่ยเรามีใครเป็นต้นแบบหรือเปล่าครับ
ก็มีอาจารย์ทศพลค่ะ คุณอาทศพลแล้วก็พี่จันจิราราชครูค่ะ
แล้วก็บทเพลงที่เราใช้แหล่จริงๆก็เป็นบทเพลงของ
เป็นของใช่ค่ะอาจารย์ทศพลค่ะแล้วก็จะมีแบบคุณครูครูบาอาจารย์ที่เราเคยไปถือขันกับเขาเขาก็ให้บทเรามา
ครูต้นแบบของเราด้วย
ก็เป็นครูของน้อง
แม่ขวัญเรือลูกประการคือเขาชื่นชมในตัวหนูแล้วก็ที่ว่าหนูเป็นเด็กกตัญญูแล้วก็แบบว่าช่วยเหลือพ่อแม่ได้เยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเอองั้นถ้าหนูไม่มีบทอะไรอะมาเอากับแม่ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ
เขาก็ให้บทกลอนมา
เขาก็ให้บทกลอนมาเยอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการที่เขาทำแล้วมันก็สร้างรายได้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวด้วยได้ทำในสิ่งที่เขารักก็คือการใช้เสียงร้องเพลงออกมามันยังเป็นเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมไทยคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ภูมิใจมากเลยซึ่ง เด็กส่วนใหญ่สมัยนี้เด็กวัยรุ่นก็จะชอบร้องเพลงป๊อปร้องเพลงสตริงร้องเพลงสากลอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลี
แม่ก็จะภูมิใจว่าเขายังมีความเป็นไทยรักความเป็นไทย
น้องที่เอาเขาเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลก็จะมาคอมเมนต์ว่าหนูเนี่ยเห็นพี่น้ำตาลแหล่หนูก็แหล่ ไปฝึกแหล่แล้ว มีอาชีพไปเลี้ยงครอบครัวได้
อืม ครับ
เพราะพี่น้ำตาลเป็นไอดอลของเขา
คือสิ่งที่เขาทำมันเห็นผลไปไกลมากกว่าแค่ครอบครัวเราละ
เห็นผล ใช่ทุกคน
มันกลายเป็นว่าส่งเสริมให้ทุกคนได้กลับมามองเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยด้วย
ถูกต้องครับ
เป็นสิ่งเล็กๆที่มันกลายเป็นความยิ่งใหญ่ สุดยอดจริงๆครับ
น้ำตาลวริศรา เริ่มต้นเป็นที่รู้จักจากทางโซเชียลจากคลิปทำขวัญนาคที่โพสต์คืนเดียวมีผู้ชมเกือบ 700,000 ครั้งจนถึงตอนนี้มีคนชมไปแล้ว 1,600,000 คน เธอเป็นที่รู้จักกันในนามหมอทำขวัญนาคน้ำตาลดาวติ๊กตอกมาเท่สุดเจ๋งเสียงทรงพลังที่มีผู้ติดตามร่วม 300,000 คน ทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของเด็กๆและทำให้การทำขวัญนาคเป็นที่รู้จักในหมู่เยาวชนมากยิ่งขึ้น
น้องน้ำตาลนี่นอกจากที่เราจะแหล่ทำขวัญนาคอะไรเงี้ยเห็นว่าน้องน้ำตาลเป็นดาว TikTok ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นดาว TikTok ด้วย
เล่น TikTok เล่นนี่เราเล่นอะไรบ้าง
ก็
ปกติจะถ่ายแนวไหน
ปกติก็จะถ่ายแบบ เต้นบ้างร้องเพลงบ้างแล้วพี่คุยอยากลองเล่น TikTok ไหมคะเดี๋ยวสอนเอง
สอนพี่ได้เหรอ
สอนได้ค่ะ
ถ้างั้นลองหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไป ยังไงครับ TikTok เนี่ย
อย่างแรกก็คือทำหน้าเข้มๆพี่อะหล่ออยู่แล้ว แล้วก็เสยผมประมาณนี้
อ๋อเทคนิคความหล่อต้องมีแบบ action เบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
เสยผมใช่เสยผมแล้วก็จิกตา กระพริบตานิดนึงข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
เป็นไงใจละลายไหม
ละลายเลย
<laughs> ถ้างั้นเราลองแหล่ลง TikTok หน่อยแล้วกันแป๊บนึงนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
1 2 3
ปฏิบัติแบบองเอ๋ยครึ่งไงนะครึ่งนะครึ่งเอิงนะครึ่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 งเกิง
พี่ถามหน่อยดีเวลาที่เราไปออกงานแหล่ งานหนึ่งนี่มันนานไหม
2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงเต็มที่ค่ะ
งานหนึ่งมากสุด3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ3 ชั่วโมงค่ะ4 ชั่วโมงยังมีเลยค่ะ
แปลว่าวันหนึ่งนี่รวมเดินทางด้วยเราก็ต้องเสียไปเป็นทั้งวันเลยเนาะ
ใช่ทั้งวันเลยค่ะ
เคยรับงานเยอะที่สุดวันหนึ่งนี่กี่งาน
ประมาณ3 งานค่ะ
3 งาน
ใช่ค่ะ
ตัวแค่นี้ไหวเหรอ
ไหวค่ะ
ไม่เหนื่อยนะฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะถ้าพ่อแม่ไหวเราต้องไหวค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากครับอย่างนี้เรื่องของเสื้อผ้าเราก็ต้องจัดเต็มหรือเปล่า
ก็จัดเต็มด้วยจัดเต็มทุกงานค่ะแต่งหน้าทำผมจัดเต็มทุกงานเหมือนเราแบบไปออกงานงานหนึ่งเลย
ถ้างั้นขอแอบดูได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นไปดูเนาะไปตรงไหนตรงนั้น มีชุดไหนที่เราประทับใจเป็นพิเศษไหม
ใช่ไทยประยุกต์ค่ะ ชุดที่ชอบน่าจะเป็นชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ก็จะใส่ ไม่ค่อยบ่อยแต่ก็ชอบชุดนี้มันไม่ได้โป๊มากแล้วก็เรียบร้อยด้วย
สีมันมีความภูมิฐานเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ใส่ขึ้นค่ะ
ครับ
ชุดนี้เป็นชุดที่ใส่ขึ้น
คือหลักๆทุกชุดจะต้องใส่แล้วมีความสง่าและยังมีความสุภาพด้วย
ใช่สุภาพด้วยค่ะค่ะก็จะมีแบบเป็นผ้าถุงเนี้ยค่ะก็จะเป็นลายไทยปกติเลยค่ะ
น้องน้ำตาลครับมีชุดไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะเป็นชุดนี้เลยค่ะสีเหลืองเวลาใส่ไปงานไหนก็จะมีแต่คนชมว่าอุ๊ยชุดนี้สวย
พูดแล้วพี่อยากเห็นเลยว่าตอนน้องใส่จะสวยขนาดไหน
ใช่ อยากเห็นใช่ไหมคะ
ใส่ให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
จากเด็กหน้าใสๆเมื่อแต่งตัวเต็มแบบนี้แล้วแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเธออายุเพียงแค่19 ปีเท่านั้นเอง
โอ้โหน้องน้ำตาลครับนี่ก็คือชุดเก่งของเราเลย
ใช่ค่ะนี่คือชุดเก่ง ทุกคนจะต้องบอกว่าสวยสง่า
จริงๆใส่แล้วแบบสง่าแล้วดูไม่น่าเชื่อเลยว่ายังเป็นน้องอายุ19เมื่อกี้เรายังเป็นแบบเด็กใส
เวลาเจอชุดนี้ ใช่
ตอนนี้กลายมาเป็นแบบคนที่ภูมิฐานสง่างาม เห็นว่าจริงๆในหนึ่งงานเนี่ยเราต้องร้องติดต่อกัน3 ชั่วโมงเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้เรื่องการดูแลเส้นเสียงของเราอะไรอย่างเงี้ยเรามีการดูแลยังไงหรือเปล่า
ก็ปกติเลยค่ะกินข้าวปกติให้มันมีแรงก็พอค่ะแล้วก็ จิบน้ำเยอะๆเตรียมตัวตั้งแต่บนรถแล้วพอลงรถเสร็จเราก็ต้องพร้อมเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ
เห็นว่าเราชอบร้องเพลง R&B ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมานี่เราเรียนทางด้านนี้มาด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเรียนเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับ พวกโอเปร่า
ร้องโอเปร่าด้วย
ใช่ค่ะ
โอเปร่าคือแบบอย่างนี้เลย
ใช่ที่เขาร้องแบบวู้ ที่เขาใช้เสียงกันแบบก้องๆในอิตาลีที่เขาแบบเป็นธรรมเนียมของเขาอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่อยากจะลองฟังน้องน้ำตาลในเวอร์ชั่นของการร้องเพลงโอเปร่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Gloria da Dorara vivorio Rucicare ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะมันแบบมันเปิดเสียงมันออกมาแบบกังวาน
ใช่ค่ะในการร้องโอเปร่าเนี่ยจะออกเสียงสูงได้มากกว่าแหล่เพราะว่าโอเปร่าเนี่ยมันใช้ในการหลบแต่ว่าแหล่เนี่ยใช้ในการร้องเสียงเต็ม ใช่
การร้องแหล่ทำขวัญนาคซึ่งเรายึดเป็นอาชีพอยู่ตอนนี้สำหรับเราแล้วอาชีพนี้เรามีความภาคภูมิใจยังไงบ้าง
การแหล่นะคะเป็นวัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจค่ะนับเป็นวัฒนธรรมของชาติควรสงวนเอาไว้นะคะเพราะเนื้อหาเรื่องราวของการแหล่ทำขวัญนาคเนี่ยสอนให้เราได้รู้จักพระคุณพ่อพระคุณแม่แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเราเนี่ยรักพ่อกับแม่มากแค่ไหนกว่าจะมีเราในวันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียสละมากแค่ไหนกว่าจะเกิดเรามาได้ขนาดนี้นะคะนับเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่ไม่เหมือนชาติไหนๆในโลกเลยค่ะ
ชีวิตมันพาเรามาถูกทางเนาะ
ใช่ค่ะที่น้ำตาลอยากสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะเพราะว่าในบรรดาคุณครูเพลงทั้งหลายเนี่ยก็ได้ให้ความรู้กับน้ำตาลมาได้ส่งบทเพลงให้น้ำตาลมาหลายๆบทเพลงจนทำให้น้ำตาลได้มีทุกวันนี้จนทำให้น้ำตาลได้ร้องและน้ำตาลรู้ว่าในการที่เราได้รับสิ่งดีๆเนี่ยเราควรมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วยหนูก็เลยอยากมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้รับเหมือนที่น้ำตาลรับเหมือนกันค่ะหนูก็จะสืบสานวัฒนธรรมไทยแบบนี้ตลอดไปค่ะ
แรงผลักดันของคนในครอบครัวช่วยให้น้ำตาลประสบความสำเร็จในอาชีพแหล่การทำขวัญนาคทำให้น้ำตาลเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้เธอบอกว่าอยากมีส่วนช่วยให้เพลงแหล่แพร่หลายในกลุ่มคนวัยเดียวกับเธอเพื่อที่จะให้ศิลปะวัฒนธรรมด้านนี้มีคนสืบทอดต่อๆกันไปอีกนาน นับว่าเธอเป็นเด็กสาวที่ยังเจ๋งทั้งในด้านความคิดและในด้านเสียงเพลงจริงๆครับ
ชิมพลีพี่มานมาดสุดสวัสดสุดปราณีสุดรักสุดยินดีสุดเหลือที่น่าเชยชมสองสุขสองสวัสดแสงสมศาสตร์สองสุขสมสองสนิทสองชิดชมสองพิรมสมฤดี ยังเจ๋ง
ยังเจ๋ง